ไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆ โอ้แค่เพียงมองและเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองตัวเราเหมือนเทียนนั้นเชื่อชวนใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากละเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อในลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย
เสือแล้วไม่อยากล่าเหยื่อ โดยที่หัวใจพี่จะวาย
ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสด
เปลี่ยนหน้าก่อน โอเค สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยกับ EP ที่ 26 นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในสระอินะคะ แต่ว่าวันนี้จะมี 3 พยางค์แล้วนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกคำ1พยางค์ไปแล้วน่าจะคล่องกันแล้วนะคะ วันนี้เราต่อกันเลยนะคะ หน้าที่ 38 นะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเปิดเลยค่ะ ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีหนังสือครบกันแล้วนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีนะคะ หรือว่าไปออนไลน์นอกบ้านนะคะ ก็ชี้ตามหน้าจอเลยนะคะ พร้อมนะคะ อันนี้เขาให้หัดอ่านให้คล่องแล้วก็ระบายสีดาว ระบายสีดาวนี้น่าจะเป็นคุณแม่นะคะ ให้ผู้ปกครองระบายนะคะ เมื่อหนูทดสอบอ่านกับผู้ปกครองนะคะ เหมือนเดิมนะคะครูปอยจะอ่าน2รอบนะคะ แล้วรอบที่3ครูปอยจะชี้เฉยๆแล้วเด็กๆออกเสียงตามนะคะ บิดาจะ บิดาจะ พาปิติ พาปิติ มาดูลา มาดูลา มะลิพา มะลิพา ชะนีมา ชะนีมา จะทาสี จะทาสี ตาสีมา ตาสีมา แกจะหา แกจะหา กะปิดี กะปิดี มาดูซี มาดูซี มีฝาชี มีฝาชี มีกะลา มีกะลา ค่ะ สำหรับเด็กที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะเช่นแบบชี้บางตัวแล้วยังจำไม่ได้ว่านี่คือสระอะไรนะคะขอให้ผู้ปกครองนะคะคงต้องรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะย้อนกลับไปนะคะให้เด็กอ่านในหน้าที่จิ๊กซอว์นะคะเป็นพยางค์เดียวก่อนในสระนั้นๆที่เด็กไม่ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปกดดันให้อ่านท้ายบทอย่างนี้นะคะถ้าเด็กยังไม่ได้สระเดียวยังจำไม่ได้นะคะ เราไปฝึกตรงนั้นให้เด็กแม่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหน้าท้ายบทนะคะ สำหรับด้านล่างนะคะจะมี ภาพนะคะให้เด็กๆหาสิ่งของทางซ้ายมือนี้นะคะสิ่งของทางซ้ายมือนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ นะคะ สิ่งของนี้เขากำหนดให้ใช่ไหมลูกมันจะซ่อนอยู่ในภาพใหญ่นี้นะคะเราให้เด็กๆระบายสีนะถ้าหนูจะไม่งงนะเช่นถ้าสมมุติหนูระบายสีกระดูกสีฟ้าหนูก็ไประบาย กระดูกในนี้ให้เป็นสีฟ้านะคะมันซ่อนอยู่ในไหนเอ่ยให้เด็กๆหานะคะ ไม่ยากนะคะขอย้อนมาหน้าที่37นะคะหน้า37นี้ ให้นำคำที่กำหนดให้นะคะเขียนเรียงกันแล้วหัดอ่านนะคะ แยก2พยางค์โดยมีเครื่องหมาย กากบาทเครื่องหมายบวกนะคะกั้นอยู่แต่ว่าเด็กๆเวลามาเขียนให้เป็นคำเดียวกันนะคะเช่นกะปิเราก็เอาเครื่องหมายบวกออกนะคะ กะปิ บิดาหิมะ กะทิ ไม่ยากนะคะส่วนด้านล่างนำคำในแต่ละแถวเขียนเรียงกันดังตัวอย่างแล้วหัดอ่านมี4ข้อนะคะในข้อแรกจะมี คำให้หนูแล้วหนูเขียนทับรอยอีกทีนะคะ มีกะปิ มีกะปิ เอามาเขียนให้เป็นคำนะคะเป็นข้อความเลยนะคะต่อไปนะข้อ2นะคะราชินีราชินีเด็กๆอ่านตามนะคะ ข้อที่3นะคะหามะลิ หามะลิอ่านตามค่ะ ข้อที่4นะคะนาลิกา นาลิกา ค่ะคำว่า ลิตัวนี้นะคะใช้ลอจุลาลอจุลาออกเสียงเหมือนลอลิงนะคะ ไม่ยากสำหรับเด็กๆนะคะหน้า37 38นะคะมีเวลาแล้วก็ ทยอยทำนะคะ เด็กๆสามารถส่งคลิปมา ให้ครูปอยดูได้ทุกวันนะคะเพื่อสะสม รางวัลนะคะสุดยอดนักอ่านครั้งที่3นะคะในเดือนกรกฎาคมจะประกาศผลสิ้นเดือนนะคะทุกสิ้นเดือนแล้วก็ครูปอยจะแบ่ง2รอบเก็บตกสำหรับน้องๆที่ยังไม่มีเวลาที่จะส่งคลิปการอ่านนะคะ รางวัลนั้นเป็นอะไรครูปอยยังไม่เฉลยนะคะ ให้เด็กๆนั้นได้ฝึกอ่านทุกวันนะคะ ยิ่งอ่านยิ่งเก่งนะคะ ลูกยิ่งฝึกยิ่งได้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน ให้กำลังใจผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็ฝากความห่วงใยสุขภาพกับทุกๆคนด้วยนะคะ เด็กๆรักษาสุขภาพดีๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อยู่บ้านช่วยเหลืองานที่บ้านนะคะ ไม่ดื้อพ่อแม่นะคะ ไม่เถียง แล้วก็ตั้งใจแบ่งเวลาดีๆในการฝึกอ่านหนังสือ แล้วก็ช่วยเหลืองานที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันจริงๆแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ
ก็ไม่ได้อยากมาเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูให้มองยังไงก็ไม่เบื่อไหนลองโยกอีกทีโยกอีกทีโยกอีกทีหัวใจพี่จะวาย ส่งสายตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไป